เราในรุ่นแรกๆเนี่ยเราก็เอาแบตเตอรี่ไอ้ตะกั่วกรดเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเพื่อที่จะ ให้ power กับรถคันนี้ทั้งขับเคลื่อนและติด air condition ด้วยครับผมไม่ได้เอารูปภาพหนังมาให้ดูนะมันก็นิ่มเงียบเวลาคนขับเนี่ยบอกว่าขับไปไหนเนี่ยต้องคอยบีบแตรเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาไม่เห็นแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงครับนิ่งเงียบแต่ไอ้การดีไซน์ แชสซีของรถคันนี้เนื่องจากแบตเตอรี่มันหนักต้อง 1.4 ตันทั้งหมดนะครับโครงสร้างเนี่ยจะต้องถูกดีไซน์ใหม่แล้วเรามองไปในโครงสร้างเนี่ยมันมีความซับซ้อนในตัวของมันเองมากเลย ผมอยากจะเรียนว่าโครงสร้างที่มีความซับซ้อนในลักษณะเช่นนี้ถ้าเกิดไม่ได้วิเคราะห์โดยการใช้ CAE เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากนะครับว่าวิศวกรจะเข้าใจถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นใน configuration นั้นๆครับ ก็จะเห็นเป็น solution ขึ้นมานะครับ ย้าย field อีกหน่อยครับผมจะย้าย field ไปทาง fluid flow บ้าง fluid flow นี่ AMRAAM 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 เนี่ยย่อมาจาก Advanced Medium Range Air to Air Missile เป็นการดีไซน์ขีปนาวุธเป็นงานวิจัยนะครับซึ่งได้รับ ทุนมาจากกองทัพอากาศว่า flow เมื่อสิ่งใดก็ตามนะครับซึ่งบินด้วยความเร็วกว่าเสียง มากกว่าความเร็วเสียงนะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า shock wave แล้วปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมีความซับซ้อนเยอะมากทีเดียวนะครับ ตอนเราเรียน fluid เช่นผมเป็นต้นเนี่ยผมเรียน fluid เนี่ยผมไม่เคยชอบเลยเพราะว่าผม end up จำมันทุกอย่างเลยจำแล้วก็สอบแล้วก็จำ พอไปเจอปัญหาจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มี complexity ในตัวมันเองเช่น ขีปนาวุธมีปลายแหลมบางส่วนมีครีมเงี้ยครับมันจะเกิด shock wave เอ๊ะ solution เหล่านี้มันเกิดมาได้ยังไงเกิดมาได้จากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงไปแล้วท่านจะได้เห็นว่าโอ้มันก็มาจากไอ้สมการที่ตอนผมเรียนอยู่ปี 3 ผมได้เห็นมาแล้วอยู่ใน textbook ทั่วๆไปถ้าท่าน solve สมการเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสมเนี่ยท่านจะเห็น solution เหล่านี้ครับ เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงบนหน้าจอนะครับปรากฏการณ์เช่นนี้หากปราศจาก CAE Computer-aided Engineering ในอดีตเนี่ยเรา solve กันไม่ได้เราหากันไม่ได้แต่ณวันนี้เนี่ยเราสามารถทำกันได้แล้วครับ นี่เป็น thesis ของเด็กคนหนึ่ง จบปริญญาเอกไปแล้วแล้วก็ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นการทำ simulation ของระเบิด หน้ายานลำเลียงพลหุ้มเกราะนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะเห็น solution เหล่านี้ถ้าเกิดเราซื้อ โปรแกรมทางด้าน CFD Computational Fluid Dynamics ครับ แล้วแต่โปรแกรมเหล่านี้จะค่อนข้างแพงนะครับ เดือนหน้าวสท เขาเชิญผมไปพูด งานที่รู้สึกจะที่เมืองทองนะครับ เขาระบุมาเลยบอกอาจารย์ปราโมทย์ไปพูดเรื่อง CFD Computational Fluid Dynamics ให้อาจารย์พูด 3 ชั่วโมง ผมก็บอกว่าผมมีสไลด์สวยๆแบบนี้ไม่กี่สไลด์เลย อย่างมากก็กินเวลาประมาณสัก 20 นาที เหลืออีก 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะว่า ผู้ฟังเนี่ยจะนั่งหลับกัน <laughs> เพราะว่ามันลงไปมันไม่มีอะไรจะพูดนะครับ มันลงไปมันจะเป็นคณิตศาสตร์และการคำนวณนะครับ แต่ถ้าเข้าใจคณิตศาสตร์และการคำนวณเนี่ยปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ย เราเข้าใจเขาได้เราสามารถ solve เพื่อที่จะหามาได้ครับ เป็น shock wave ที่พอระเบิดหน้ายานลำเลียงพลหุ้มเกราะนี่นะครับ มันระเบิดไปมันก็กับ propagate ออกไป propagate ออกไปเนี่ยไปเจออะไรเนี่ยมันอาจจะ reflect เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บอกเอ๊ะ solution นี้ถูกยังไงนะ บอกมันถูกเพราะว่ามัน solve based on ความจริงที่ว่ามองไปณตำแหน่งใดๆตำแหน่งใดๆก็ได้นะครับใน flow field mass ไม่สูญหายไปไหน momentum conservative conservation of momentum energy ไม่สูญหายไปไหน แบบที่เราเรียนกันในวิชา Navier-Stokes ไอ้ fluid ไอ้สมการ Navier-Stokes equation นะครับ นี่เป็นอีกภาพหนึ่งการระเบิดจากคลื่นช็อค ระเบิดใต้น้ำนะครับ ผมได้ทุนมาจากกองทัพเรือเราก็จะเห็น solution หลากหลายเช่นเดียวกัน เขากองทัพเรือเนี่ยเขาอยากทำงี้ครับ คือเขาไปทำการทดลองจริงๆ มันเสียค่าโสหุ้ยเยอะมากทีเดียว เขาก็บอกว่าอาจารย์ทำ simulation เพื่อที่จะทราบว่าใต้ ไอผิวท้องเรือเนี่ย เมื่อเวลาแตกต่างกันเนี่ย มันจะเกิด pressure distribution แตกต่างกันอย่างไร Flow ผ่านรถ Altis Toyota Altis อันนี้เป็น velocity distribution นะครับ ท่านเห็นสีแดงเป็นเขาเรียก fringe plot F R I N G E fringe plot แถบสี ท่านเห็นสีแดงหมายถึง velocity สูง สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับหมายถึง velocity ต่ำ เราจะเห็น flow ผ่านรถเกิด drag force หลังรถครับ เปลี่ยนรถAltis ไปเป็นรถตุกตุกไฟฟ้า รถสามล้อไฟฟ้าสามล้อนะครับ drag force ก็เยอะ เพราะฉะนั้นพวกรถ เนี่ยรถ10ล้อครับรถ10ล้อเนี่ยข้างหลังถ้าตั้งฉากเลยเนี่ยจะเกิด drag force มากทำให้กินน้ำมันเยอะ หรือทุกวันนี้เราจะเห็นรถ 20 ล้อเงี้ยนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นฉากขึ้นมาเอียง เพื่อที่จะ flow จะได้ผ่านไปได้สม่ำเสมอ ในต่างประเทศเนี่ยทางด้านหลังของรถ 10 ล้อเนี่ยเขาทำอะไรบางอย่างนะครับทำให้ drag force นี่ลดลง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมาจากการสมัยก่อนเนี่ยก็มาจากการทดลอง แต่ณวันนี้เนี่ยมันมาจาก CFD CFD Computational Fluid Dynamics ครับ ภาพนี้เป็นภาพ flow ในกล่องคอมพิวเตอร์ ที่เขาเรียกว่า particle tracing contour ก็คือว่าสมมุติเนี่ยเรามีพัดลมดูดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูดออกตรงนี้ อากาศเย็นมันก็จะวิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็จะ flow โทษผมมันหยุดไปแล้ว ก็จะ flow ก็ออกไป เป็นที่เรียกว่า particle tracing contour ก็คือว่าเหมือนกับ massless particle particle ไม่มี mass นะก็วิ่งเข้ามา ภาพนี้ท่านจะเห็น 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกท่านจะเห็นสี ถ้าท่านเห็นสีส้มสีเหลืองหมายถึง velocity มันสูง บริเวณนี้ velocity ก็มันต่ำ แล้วก็เห็นอัตราความเร็วด้วยนะครับ เราเป็นวิศวกรเนี่ยเราเห็น solution เช่นนี้เนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเออบริเวณนี้มันคงร้อนนะครับ เพราะว่า flow มันแทบไม่ผ่านมากน้อยเท่าไหร่เลย เราก็เปลี่ยน boundary conditions เราเปลี่ยน inlet conditions รันโปรแกรมเดียวกันเราก็ได้อีกหนึ่ง solution ครับ เพราะฉะนั้นเป็นวิศวกรณวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสหลากหลายทีเดียว ถ้าเขามีความรู้ทางด้าน CFD นะครับ flow ผ่านบ้าน flow ผ่านบ้าน ผมเอาปัญหาเนี่ยมาจากเนี่ยสดรสุนทรบุญญาธิการครับ ท่านเป็นสออยู่ที่คณะสถาปัตย์มีอยู่วันเนี่ยท่านลงใน จุฬาสัมพันธ์ ท่านก็เอาโต๊ะใหญ่ๆนะครับ มาอันหนึ่งแบนๆ แล้วก็เอาถาดน้ำแบนๆมา แล้วก็วางรูปบ้านเนี่ยนะครับลงบนถาดน้ำเอา flow ผสมแป้งเนี่ยวิ่งเข้ามาครับ แล้วก็ถ่ายรูปจากด้านบน ก็จะเห็นว่า flow เนี่ยมันผ่านบ้านไปอย่างไร เกิดการระบายอากาศอย่างไร ถ้าเห็นสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าคนนั่งแถวนี้เนี่ย flow มันไม่มากเท่าไหร่นัก ถ้าบริเวณนี้เนี่ย flow ก็เยอะนะครับ ออกนอกบ้านไปเกิด circulation ใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวผมจะเปิดประตูบานนี้นะครับ เราก็เห็น flow solution เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลยอีกครั้งหนึ่ง แกจิ้มนิ้วไปณตำแหน่งใด ๆ บนโดเมนของ flow นี้ mass ต้อง conserve momentum ก็ต้อง conserve energy ต้อง conserve ครับ สมการเหล่านี้ ปรากฏอยู่ในหนังสือระดับปี 3 ของการเรียน fluid flow ในมหาวิทยาลัย ถ้าเรา solve เขาได้ด้วย CAE เราจะเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ครับ นี่เป็นอีกภาพหนึ่งเป็นงานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต้องการสร้างพระบนเนินเขาวัดธุดงคนิมิตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นองค์พระขนาดใหญ่ปางโปรดพุทธมารดา 21 เมตรครับหน้าตัก ถ้าเราไปหัวหินเนี่ยหลวงพ่อทวดเนี่ยก็ประมาณ ผมไปถามเขา 9.9 เมตร ที่หลวงพ่อทวดที่หัวหินนั่นนะครับ อันนี้ 21 เมตร ท่านลอง imagine นะ ท่านลองคิดนะ ถ้าท่านเอาสังกะสีสักแผ่นเท่าแผ่นเท่านี้นะครับ ขึ้นไปบนชั้น 4 แล้วลมพัดแรงๆ แล้วท่านเอาแผ่นสีต้านลมไว้เนี่ย ท่านจะพบว่าเกิด force pressure เยอะทีเดียว สีแดงบนองค์พระเนี่ยหมายถึง pressure สูง สีเหลืองก็ pressure ต่ำลงมาหน่อย สีเขียวก็ pressure ต่ำมาอีกครับ สายเหล่านี้เนี่ยเส้นๆเหล่านี้เขาเรียก ribbon plot ก็คือว่า flow วิ่งเข้ามาพอผ่านองค์พระแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทีมงานเนี่ยก็ทำหลายๆ condition นะครับ flow วิ่งเข้ามาปะทะตรงหน้าปะทะด้านข้าง พอรู้ pressure distribution เสร็จปั๊บเนี่ยคนทั้งที่อยู่สายวิศวกรรมโยธาเนี่ยเขารู้ load เขาก็จะไปดีไซน์องค์พระได้ถูกต้องครับ งานทางด้าน fluid นี่ทุกวันนี้เยอะเยอะทีเดียวนะครับผมจำไม่ลืมเลย ผมแต่งหนังสือ CFD ขึ้นมาเล่มหนึ่งเมื่อ เกือบ 10 ปีที่แล้ว แล้วมาอยู่วันอยู่8โมงเช้านะครับมานั่งที่ในออฟฟิศก็มีโทรศัพท์กริ้งเข้ามา อาจารย์ปราโมทย์หรือเปล่าวะใช่ครับผมอาจารย์ปราโมทย์ แกก็บอกว่าอาจารย์ช่วยใช้ CFD เนี่ย คือมันหลากหลายจริงๆนะงานเนี่ยผมยกตัวอย่างนี้อาจจะ extreme ไปหน่อย อาจารย์ช่วยใช้ CFD ของอาจารย์เนี่ยนะ คำนวณหา flow ในขณะที่ผมเผาศพในเมรุ ในวัดอ่ะเผา คือแกเนี่ยแกเป็นสัปเหร่อไม่ใช่สัปเหร่อนะเป็นคนทำคนทำพวกเนี้ยแล้วแกก็บอกว่าแกดีไซน์ไอ้ไฟของเจ็ตเนี่ยวิ่งพุ่งลงไปตามตำแหน่งต่างๆ บอกอาจารย์มานะมาเนี่ย มาดูงานผม แล้วผมเผาเนี่ยเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> เราฟังว่าตามสบายเลยครับ ผมทำ CFD ผมคงไม่ไปประยุกต์ใช้เยอะจนถึงขนาดนั้นหรอก คือทุกวันนี้คนก็เริ่มรู้นะครับ แล้วเริ่มใช้ประโยชน์ของ CFD ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งเป็น fan blade design flow วิ่งผ่าน fan blade ครับ ของบริษัทอะไรไม่ทราบ แต่มีบริษัทแห่งหนึ่ง เขาก็โยนงานเข้ามาแล้วก็บอกลูกศิษย์ผมเขาบอกว่าอีกครั้งนะครับ ทางด้านซ้ายนี่เป็น flow field ทางด้านขวานี่เป็น stress ที่เกิดขึ้นตามตำแหน่งต่างๆของใบนะครับ เขาก็บอกว่า ให้ analyze ไอ้ flow ของใบเนี่ยมันเกิดเสียงดัง flow เนี่ยเวลาผ่านใบพัดเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังหาก pressure gradient มันสูง ถ้าเราเกิดเราทำ CFD ถ้าเราสามารถปรับจนกระทั่ง pressure gradient นั้นตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันลดลงเนี่ยเสียงมันจะเบาครับ คำถามแรกเลยที่ลูกศิษย์ผมถามเขายี่ห้ออะไรอ๋อยี่ห้อนี้ ที่เราเห็นโฆษณาในทีวีครับ ยี่ห้อนี้อ้าวผมก็มียี่ห้อนี้อยู่ที่บ้าน ไม่เห็นมันดังเลย เจ้าของเนี่ยพูดงี้ครับ โอ้เราเลยถึงบางอ้อ เจ้าของบอกว่า ถ้า อยู่ในบ้านหนึ่งตัวเนี่ยมันไม่ดัง โรงงานเนี่ยเขาซื้อพัดลมเนี่ยไปเป็น200-300ตัวเลย อยู่ในโรงงานขนาดใหญ่ แล้วเขาเปิดพร้อมกัน มันก็หึ่มทั้งโรงงานเลยครับ เราบางทีเนี่ยเราก็คิดไม่ถึงนะในทางปฏิบัตินะครับ Heat exchanger อันนี้เป็น2 field เช่นเดียวกัน flow field วิ่งเข้ามาแล้วก็ออกไป แล้วก็ภาพซ้ายเนี่ยเป็น temperature distribution บน exchanger ครับ ผมกำลังเรียนว่าจากภาพนี้นะครับ ถ้าท่าน มีความรู้ CAE เนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปแล้วนะครับ ท่านสามารถวิเคราะห์ปัญหาทางวิศวกรรมเนี่ยหลายหลาย field ได้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่ณวันนี้ คือยกตัวอย่างเช่นใกล้ตัวผมที่สุดคนจบวิศวกรรมเครื่องกล ถ้าคนไหนอยู่ทางด้าน strength of material เนี่ยเวลาพูด Poisson ratio พูด Hooke's law พูด Young's modulus เนี่ยเขาจะ grab เลยเขาจะเข้าใจเลย แต่เวลาไปพูด emissivity หรือ viscosity อะไรเงี้ยทางสายอื่นเขาจะไม่เข้าใจ ในขณะที่คนทางสาย heat transfer พอพูด emissivity thermal conductivity เนี่ยก็จะ grab ก็จะ get เลย แต่พูด Young's modulus เนี่ยก็จะไม่ get ณวันนี้เนี่ยความเป็นวิศวกรเนี่ยจะเปิดโอกาสให้แก่เราเยอะเลย หากเราเข้าใจหลายๆศาสตร์ไปพร้อมกัน อย่างภาพเนี่ยเป็นภาพที่แสดงถึงความรู้ทางด้านศาสตร์ fluid flow ผสมผสานกับความรู้ทางด้านในกรณีนี้นะครับ heat transfer และรวมไปถึง thermal stress สามศาสตร์เลยครับสามศาสตร์ใหญ่ ๆ เลย และทั้งสามศาสตร์ใหญ่ ๆ เนี่ยล้วนมีที่มาจาก differential equation ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปนะครับ เอาล่ะครับ CAE ที่แท้จริงมีเนื้อหาภายในเป็นอย่างไร เวลาเราซื้อโค้ดมาเนี่ยมันเป็นกล่องดำมามันขายต้องหลายล้านนะครับ เนื้อหาภายในเป็นอย่างไร CAE เป็นกระบวนการวิเคราะห์ปัญหาทางวิศวกรรม ซึ่งตั้งอยู่บนคณิตศาสตร์และการคำนวณขั้นสูง CAE ยังแบ่งออกเป็นหลายวิธีอย่างที่ท่านคณบดีอาจารย์บุญสมพูดนะครับ ก็จะมี finite difference method วิธีแรกเนี่ยง่ายแก่การทำความเข้าใจ การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยปกติเวลาจะ introduce CAE การคำนวณทางด้าน computation เนี่ยจะ introduce จะแนะนำ finite difference method อย่างแรกเลยเพราะง่ายแก่การทำความเข้าใจครับ แล้วถัดมาที่เราเห็นกันเยอะก็คือ finite element method finite volume method โดยเฉพาะอันล่างเนี่ยจะใช้ทางด้าน CFD ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ finite volume method Finite Element Method เนี่ยได้รับความนิยมสูงสุด เพราะสามารถวิเคราะห์ปัญหาที่มีรูปร่างซับซ้อนได้โดยสะดวกครับ อย่างที่แกได้เรียนอธิบายนะครับ เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น beam อยู่หนึ่งท่อน พอออกไปจริงๆเนี่ยเป็นโครงสร้างของรถบัส เป็นปัญหาที่มีรูปร่างซับซ้อนครับ และ Finite Element เนี่ยสามารถนำไปใช้วิเคราะห์ได้โดยสะดวก ใช้กันมากในภาคอุตสาหกรรม เรียนกันในมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าท่านไปเปิด Google แล้วเช็คตำราดูเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยมีตำราทางด้าน Finite Element มากกว่า 400 เล่มแล้วครับ มากทีเดียว 400 เล่มนี้ผมอยากเรียนว่าแต่งโดย authors ผู้แต่งต่างกันนะครับ อย่างท่านพอจำได้ไหมท่านเรียนวิชา statics หรือ dynamics ตอนปี 1 ปี 2 เนี่ย ถ้าท่านเอาจำนวน textbook ในต่างประเทศนะครับ วิชา static dynamics มานับดูเนี่ย ผมว่าอย่างมากสัก 40-50 เล่มนี่ก็เก่งแล้ว ทำไม finite element เนี่ยมันถูกแต่งด้วยคนต้องประมาณ 400-500 คน ออกไปในหลากหลายสาขาเลยนะครับ ทั้ง solid mechanics เอ่ยทาง heat transfer เอ่ยทาง fluid เอ่ยทางไฟฟ้าเอ่ยนะครับ เยอะมากทีเดียว รวมไปถึงภาพนี้ลูกศิษย์เขาสแกนมาให้ดู financial engineering with finite elements บอกว่าโอ้ทางด้าน financial นี่มันยังมี finite element เข้าไปประยุกต์ใช้นะครับ CAE software จากผลพวงของทางด้าน CAE เนี่ยมันก่อให้เกิดซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ที่ผลิตออกมาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ซอฟต์แวร์เหล่านี้ล้วนมีราคาสูงครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีลูกศิษย์อยู่คนจบปริญญาโท ก่อนจบเนี่ยเขาเป็นเซลแมนขาย CAE ซอฟต์แวร์ แล้วไปขายเนี่ยอย่างเช่นในนี้มีมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ซึ่งวิศวกรในการไฟฟ้าเนี่ยการผลิตจะยิงคำถามแรงๆ แล้วผมจำไม่ลืมเลยเขา มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยผมก็ไปขายที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้ว เจอวิศวกรถาม รู้ไงว่าถูก ต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วเขาไม่รู้ไง มันเป็น black box โปรแกรม ผมขอมาเรียนกับอาจารย์ ก็สอบติดปริญญาโทเข้ามานะ แล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ finite element เลย แล้วพอจบไปแล้วเนี่ยไม่ได้ไปเป็นเซลแมนแล้วครับ ตอนนี้ไปตั้งบริษัทเลย ตอนนี้ให้คนอื่นขายแทน เขาบอกผมว่า 3 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยถามเขาว่า สูงสุดเนี่ยมันกี่ตังค์เดี๋ยวนี้ไอ้ซอฟต์แวร์เนี่ย6 ล้านครับ แล้ววันก่อนถามเขาบอกสูงสุดกี่ตังค์โอ้ยอาจารย์เดี๋ยวนี้มันใส่ option อาจารย์เอาขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้ ผมอยากจะเรียนว่าไอ้ซอฟต์แวร์6ล้านเนี่ยนะ ที่ซื้อ legally ถูกต้องเนี่ย แล้วท่านเดินไปพันทิพย์พลาซ่า ท่านซื้อ identical ท่านสามารถหา identical software เนี่ยได้ในราคา 100 บาทครับ เหมือนกันเดี้ยเลย เหมือนกับเปียบเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย คำถามเบื้องต้นก็คือว่า โอ๊ยถ้ามันเป็นแบบนั้น หรือท่านจะดาวน์โหลดเอาก็ได้นะครับ บางซอฟต์แวร์ คำถามเบื้องต้นก็คือ อ้าว อย่างนั้นเนี่ย ทำไมเราไม่ค่อยเห็น solution แบบที่เช้าวันนี้แกมาโชว์ให้ดู มากเท่าไรเลยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยทำไมเราไม่ค่อยเห็นเลย เหตุผลมาจากเดี๋ยวผมจะนำเสนอท่านต่อไปนะครับ มันมีอะไรอยู่ภายใน Black Box โปรแกรมนี่หลาย ๆ อย่างทีเดียว ภาคอุตสาหกรรมไม่มีปัญหาในการจัดซื้อครับ4-5 ล้านเนี่ยเขาโอเค ปัญหาอยู่ที่ผู้ใช้ไม่เข้าใจเนื้อหาทางทฤษฎี ซึ่งบรรจุอยู่ใน Black Box โปรแกรมนี้ โปรแกรมหลากหลายนะครับ NASTRAN NASTRAN เนี่ยย่อมาจาก NASA Structural Analysis Program ผมจำได้เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นวิศวกรอยู่ที่นู่นเนี่ย NASTRAN เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วมันให้วิศวกรเนี่ยใช้ฟรีเลยนะก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่อ่ะเพราะว่า มัน clumsy มันค่อนข้างช้า และบริษัท McNeil Engineering เนี่ยเขาก็ฉลาด เขาก็ keep developing ประดิษฐ์มาตลอด แล้วทุกวันนี้มาเป็นซอฟต์แวร์ขายแก่คนทั่ว ๆ ไปครับ มีโปรแกรมอื่น ๆ อีก เช่น Alcon ANSYS Analysis System นะครับ ANSYS Adina FEMap ได้หมดเลยครับ SolidWorks Alcon ใน China แปลเป็นภาษาประเทศต่างๆ ที่เขาเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นค่อนข้างเยอะทีเดียว ผมจะขอยกตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างพื้นฐานทีเดียว ตัวอย่าง